มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านบางบาลจี้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่ม หลังจมมิดข้องใจ แก้มลิงแห้งค่ะ ชาวบ้านนะคะรวมตัวกันให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่มนะคะ หลังบ้านเรือนจมเสียหายเดือดร้อนนับร้อยหลังคาเรือน และมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกนะคะ ข้องใจน้ำท่วมขนาดนี้ทำไมแก้มลิงยังแห้งค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องจากน้ำท่วมสูง โดยพบว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงชั้นสองของบ้านนะคะ และกำลังจะท่วมไม่สามารถอยู่ได้แล้ว ซึ่งประชาชนสังเกตว่าประตูระบายน้ำยังคงเปิดในระดับที่ต่ำและบริเวณที่เป็นแก้มลิงนั้น ยังสามารถระบายไปได้อีก แต่ไม่มีการดำเนินการในส่วนดังกล่าวค่ะ โดยวันนี้นะคะวันที่หนึ่งตุลาคม ชาวบ้านเองได้รวมตัวกันเจรจาโดยนายสมยศเกศสุวรรณนายอำเภอบางบาลมอบหมาย ให้นายแทนภพปราบณรงค์ปลัดอำเภอบางบาลฝ่ายความมั่นคงลงพื้นที่ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทของราษฎร ณ ประตูระบายน้ำบางกุ้ง ตำบลบ้านกุ่ม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เนื่องด้วยอำเภอได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านและก็กำนันพื้นที่ บอกว่ามีราษฎรจำนวนมากนะคะ รวมตัวกันอยู่บริเวณประตูระบายน้ำดังกล่าว เพื่อร้องขอให้โครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษามหาราช เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งเพิ่มเติมจากเดิม ห้าสิบ เซนติเมตร เป็น แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อระบายน้ำจากตำบลบางกุ่มลงสู่คลองบางกุ้งนะคะ เนื่องด้วยตำบลบางกุ่มประสบปัญหาอุทกภัย บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย ระดับน้ำนะคะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ราษฎรรวมตัวกันเพื่อประท้วง ให้ชลประทานมหาราชเปิดประตูระบายน้ำดังกล่าวข้างต้น เพิ่มจากเดิมค่ะ ปลัดอำเภอบางบาลนะคะ จึงดำเนินการประสานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามหาราช โดยนายช่างชลประทานได้ลงพื้นที่ร่วมพูดคุยเจรจา ผู้นำท้องที่และก็ราษฎรตำบลบ้านกุ่ม ทางนี้ผลการเจรจาปรากฏว่าโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษามหาราชนั้น ได้ดำเนินการเปิดประตูขึ้นอีกจากเดิม สามสิบ เซนติเมตรนะคะ รวมเปิดประตูระบายน้ำนะคะ ทั้งหมดจำนวน แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรตำบลบ้านกุ่มนะคะ ซึ่งสามารถเปิดได้แล้วในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ